สวัสดีครับกับผมรองศาสตราจารย์พิเศษพลโท ดร.วีระ วงศ์สรรค์ ประธานกรรมการ ขอเชิญท่านเข้าชมวิดีทัศน์ ศาสตร์พระราชากับการพัฒนาสหกรณ์ไทยครับ
นับแต่ปลายยุคสมัยรัชกาลที่ 5 สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ และพระวงศานุวงศ์ในราชวงศ์จักรี ทรงสนพระราชหฤทัยในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประสบนิกรด้วยการสหกรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนำหลักการวิธีการสหกรณ์ใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทรงมีพระราชดำริให้ทางราชการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายบริเวณตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พื้นที่ประมาณ 12,000 ไร่ เดิมมีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรมและแห้งแล้ง ดินไม่ดี จัดสรรที่ทำกินให้กับเกษตรกรที่ยากจน ได้รับกรรมสิทธิ์ครอบครองและทำกิน ครอบครัวละ 25 ไร่ จำนวน 400 ครัวเรือน ดำเนินการพัฒนาที่ดินเพื่อให้ทำการเกษตร เพื่อมีรายได้ตลอดทั้งปีอย่างต่อเนื่อง โดยให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการในลักษณะหมู่บ้านสหกรณ์ และทรงมีพระราชดำรัสให้จัดตั้งสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัดขึ้น เพื่อช่วยเหลือสมาชิกในการประกอบอาชีพให้มีรายได้ที่ดีขึ้น เป็นหมู่บ้านรูปแบบสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย ต่อมาได้ขยายผลไปช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งอื่นๆ เน้นการรวมกลุ่มประชาชนเพื่อพัฒนาการทำกินบนพื้นที่ การช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล รัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานให้จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์พระราชทาน ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจำกัด เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2558 เพื่อให้ข้าราชบริพารมีวินัยการออมและการใช้จ่ายอย่างมีคุณค่า พัฒนาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงตราไว้ณวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2560 กำหนดให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการร่วมกันเป็นสหกรณ์ โดยที่รัฐพึงส่งเสริม สนับสนุน คุ้มครอง และสร้างเสถียรภาพให้แก่ระบบสหกรณ์ประเภทต่างๆ รวมทั้งดำเนินการปฏิรูปประเทศในด้านเศรษฐกิจ โดยการสร้างกลไกเพื่อส่งเสริมสหกรณ์แต่ละขนาดให้มีความสามารถในการแข่งขันอย่างเหมาะสม และส่งเสริมการประกอบวิสาหกิจเพื่อสังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสร้างกลไกเพิ่มโอกาสในการทำงานและการประกอบอาชีพของประชาชน โดยในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และประกาศเกียรติคุณ พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานสหกรณ์ให้กับพระสงฆ์นิกรเป็นประจำ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ทรงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทรงเล็งเห็นว่าการปลูกฝังหลักการสหกรณ์แก่เด็กและเยาวชน โดยเริ่มที่โรงเรียนจะก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในกลุ่มเด็กนักเรียน ตลอดจนครูผู้ปกครองคนในท้องถิ่น จึงทรงมีพระราชกระแสแก่อธิบดีกรมตำรวจ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และทรงมีพระราชกระแสแก่อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ในขณะนั้น ณ พระตำหนักจิตรลดา เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2534 ให้ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอย่างแพร่หลาย ดำเนินการประสบความสำเร็จด้วยดีต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน โดยกำหนดให้วันที่ 7 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสหกรณ์นักเรียน
ขอเชิญท่านเข้าชมพิพิธภัณฑ์สหกรณ์เสมือนจริง ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ครับ